เดี๋ยวผมจะ test ไฟแบบนี้ให้ดูกัน ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับผม DIY ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ที่ทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้าต่อหน้านี้ก็คือแบตลิเธียมนะครับ เป็นแบตลิเธียม ขนาด ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ เป็นแบต ผมจะประกอบเป็นแบต สิบสอง โวลต์นะครับ จะใช้ บี เอ็ม เอส เอ่อ สี่ เอส นะครับ นี่ก็คือ บี เอ็ม เอส สี่ เอส อ่า อุปกรณ์เราก็จะมีแบตนะ แล้วก็สาย สาย balance นะครับ เป็นสาย ต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกโวลต์ เฉยๆนะครับ ต่อไว้เพื่อที่เราจะดูโวลต์ได้ แล้วก็มีพวกหางปลานะครับ ต้องเอามาเข้าสายตรงนี้ นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะประกอบแบตนะ อ่า ผมก็ได้ทำการ balance แบตนะครับ โดยที่การเอาสายไฟนะครับ มาโยง แบบนี้ ทั้งสองด้านเลย นะครับ นี่ นี่ครับ นี่คือ balance ผม balance ทิ้งไว้แบบนี้ก็ เกินหนึ่งวันนะครับ เพื่อจะทำให้โวลต์แต่ละก้อนมันเท่ากันก่อนที่เราจะประกอบนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันเลยนะครับ อ่า ส่วนตัวไดอะแกรม บี เอ็ม เอส นี่ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไดอะแกรมขึ้น ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดโวลต์ให้ดูกันนะครับ โวลต์มันเท่าไหร่ ตอนนี้ ไปที่โวลต์ ดี ซี นะครับ โวลต์ ดี ซี ผมจะวัดแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ สามจุดสามสี่ โวลต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ แกะแบตออกมาทีละก้อนมาเช็คดูอีกที แล้วก็จะประกอบใหม่นะครับ แบต สิบสอง โวลต์นี่ก็เอาไปใช้งานได้หลายอย่างนะครับ ทั้งหลอดไฟ อ่า ทั้งแบตรถยนต์ก็ใช้ได้นะครับ บี เอ็ม เอส ผมของผมใช้เป็น บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เป็นแบบ smart นะ โอเคครับ นี่ก็เป็นแบตที่ผมแกะออกมาแล้วนะ แต่ละก้อน เออเขาก็จะเขียนนะครับ อ่า โวลต์ที่ใช้งานก็ สามจุดสอง ถึง สามจุดสี่ โวลต์ครับ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ เป็นแบตขนาด ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ แบตนี้เป็นแบตมือสองนะครับที่ผมซื้อมา ผมเลยเอามาประกอบใช้เองนะครับ ภาพก็ใช้ได้ นี่ครับเขียนบอก ยี่สิบสอง แอมป์ ยี่สิบสอง แอมป์ ก่อนอื่นเราก็จะเอาตัว บี เอ็ม เอส นี่ครับมาใส่สายตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเป็นสาย P ลบกับ B บวก เอ่อ B ลบนะครับ สาย B ลบ P ลบกับ P เอ่อกับ B ลบ อ๋อโอเค มาดูกันเลยนะครับ เราจะมาต่อสายไฟเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าฝั่งนี้เข้าหาแบตนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เอ่อไปใช้งานนะครับ มาดูกันเลย ผมจะใช้สายไฟแบบนี้นะครับ ต่อเอา อ่าฝั่งนี้ก็จะอยู่แบบนี้ใช้งาน ฝั่งนี้ก็เข้าไปต่อกับแบต นะครับ โอเคนะครับทำ ใส่ตะกั่วทั้งสองด้านเลย อ่า ฝั่งนี้ก็เข้าไปหาแบต ฝั่งนี้ก็เอามาใช้งานได้ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำหางปลาใส่ ตรงเส้น balance กันนะครับ อ่าโดยที่ผมจะใช้แบบนี้นะครับ อ่าผมจะเอาสายเข้าไปแบบนี้ บักกีใส่ตรงนี้ ใช้อันนี้ก็ได้ครับเลื่อยตัดเหล็ก ขูด นี่ครับขูดให้เห็นทองแดงแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่ตะกั่วเข้าไป แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ทำมาเป็นแบบนี้ทุกเส้นเลยนะครับ ผมทำไว้แบบนี้ นี่ก็จะใช้หางปลาอันใหญ่นะครับ ตรงแบตนี่ เป็นแบบนี้ อ่า เราทำหางปลาครบหมดแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นสายไฟที่เอาไปใช้งานนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็ อ่า เป็นหางปลาที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ครบทุกอย่าง ตัวนี้ก็ทำด้วย อ่า ต่อไปก็เอาแบตมาประกอบ เลยนะครับ ผมจะประกอบแบบ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ปึ๊บ แบบนี้ ผมจะทำเป็นสี่ก้อนสลับกันแบบนี้นะครับ นี่ทำแบบนี้ จะทำเป็นสี่ก้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เทปพันเลยครับ ผมจะทำแบบนี้เลย ใส่แบบนี้นะครับ ผมจะเอาพันง่ายนะครับ นี่ ปึ๊บมานี่ แล้วก็มานี่ ตัวสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นอนุกรม แล้วนะครับ บวกไปลบ ลบ บวกไปลบ บวกไปลบนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ต่อแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คืออนุกรม ตัวนี้คือฝั่งใช้งาน อ่า ลบกับบวก ฝั่งใช้งานนะครับ โอเค ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ นี่ ของผมมันจะเป็นแบบนี้เลย อ่า สองขั้ว ก็จะเป็น เอาไปใช้งานนะครับ อ่า สองขั้วตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งเอาไปใช้งาน แต่ผมจะพันก่อนนะครับ ผมจะทำ อาจจะไม่ได้สวยนะผมประกอบแบบใช้เองนะ ผมก็เลยทำแบบนี้ซะเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ เออแนะนำอีกทีนะครับ ขันน็อตตรงนี้แน่นให้แน่นก่อนค่อยเอามาพันแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันดูก่อนนะครับ ว่ามันได้กี่โวลต์ เหมือนเดิมครับ โวลต์ ดี ซี บวกจิ้มบวกลบจิ้มลบ โอเค สิบสามจุดสามแปด โวลต์ นี่คือต่ออนุกรมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ไม่ได้พันเยอะ เดี๋ยวค่อยพันเข้าไปอีกเพื่อความแน่นนะครับ เส้นแรก ก็ขั้วลบนะครับ ขั้วลบที่ใช้งานก็เอาใส่นี่เลยนะครับ แล้วใส่แบบนี้เลย อ่าผมก็จะใส่แบบนี้นะครับ เอาน็อตเข้าไป อ่า นี่คือขั้วแรกนะครับ นี่ เส้นสายสีดำนี่เข้าลบ พร้อมกับ บี เอ็ม เอส เลยนะครับ อ่า ส่วนเส้นสายต่อไปเป็นเส้นสีขาว อ่า สีขาวก็ ปึ๊บ มาแบบนี้นะครับ เข้านี่ โอเคนะครับ นี่ครับ ตัวแรกเข้าก็ปึ๊บ ไล่มาแบบนี้ อ่า เส้นสีขาวก็เข้านี้นะครับ เส้นขาวเข้านี้ เส้นขาวเข้านี่เลย ปึ๊บ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เส้นขาวแล้วใช่ไหมครับ มาเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้ อ่า ไล่มาแล้วปึ๊บ มานี่ เดินทางมานี่ อ่า เส้นสายสีน้ำเงินก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับ นี่ เข้าตรงนี้ เราก็หมุนออก อีกที แล้วก็ใส่เส้นสายสีน้ำเงินเข้าตรงนี้ไปเลย นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเส้นสีเหลือง สีเหลืองปุ๊บ เข้ามานี่ แล้วก็ เดินทางมานี่ อ่า เส้นสีเหลืองก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับ นี่ โอเค ต่อไปเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีสุดท้าย เส้นสีสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ สุดท้ายก็เข้าตรงนี้เลย ก็เป็นอันจบนะครับ อืม ตามไดอะแกรมเลยครับ นี่ก็ประกอบประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขั้วบวกนะครับ ที่เอาไปใช้งาน จะอยู่ ต่อมาแบบนี้ เดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกัน จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค บี เอส ก็จะวางอยู่ตรงนี้ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า สองขั้วนี่ก็เป็นขั้วจะเอาไปใช้งาน ทั้งใช้ทั้งชาร์จ นี่ อยู่ในที่เดียวกันครับ นี่ ทั้งใช้ทั้งชาร์จ สองเส้นนี้เอาไปใช้งาน อ่า โอเคนะครับ ใช้เทปพันแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่สวยเหมือนมืออาชีพเขานะครับ ผมก็มือใหม่ หัดทำนะครับ คือหัดทำครับ ทำใช้เองนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงาม เน้นการใช้งานอย่างเดียวครับ ไม่เน้นความสวยงามนะครับ ใช้ของที่มีอยู่ ให้เป็นประโยชน์ แค่นั้นนะครับ ผม ไม่ได้คิดอะไรมากมาย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ บี เอ็ม เอส ผมก็จะมาวางไว้นี่ อย่างนี้เลย นะครับ เหมือน เหมือนอะไร เหมือนระเบิดยังไงไม่รู้นะครับ แต่มันคือแบตเตอรี่นะครับ ก็จะพันติด ติดไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเสียบตัวนี้เลย ตัว บี เอ็ม เอส เข้าไปเลยนะครับ โอเค เสียบ บี เอ็ม เอส เข้าไปแล้ว ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับแบตเตอรี่ที่ประกอบใช้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟกันเลย ไฟออก ถ้าไฟมันออก สิบสาม โวลต์ ก็แสดงว่า เป็นอันใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเทสไฟให้ดู ได้กัน โอเคครับ สิบสาม โวลต์ แสดงว่า บี เอ็ม เอส ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสไฟแบบนี้ให้ดูกัน ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ ไฟแรงใช้ได้เลยนะครับ ดูใหม่นะครับ อันนี้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โอเค ผมก็เอามาลองกับพัดลมแอร์เก่าๆนะ พัดลมแอร์รถยนต์ เก่าๆนะครับ ลองเลยแล้วกัน โอเคครับ ลมออกมาใช้ได้เลย ดูกระแสนะ กระแสที่เท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟต สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ก็ ค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ